อ่ามีภาคเหนือหนึ่งมีภาคอีสาน
ภาคอีสาน ภาคใต้ภาคกลาง
อ่าภาคกลางก็คือที่เราอยู่กันใช่ไหมลูกและก็ภาคใต้นั่นเองนะคะมีทั้งหมดสี่ภาคนะลูกนะคำทักทายสมมุติว่าเราพูดว่าภาคกลางของเรานะภาคกลางก็สวัสดีค่ะสวัสดีครับแต่ภาคเหนือพูดว่าอะไรสวัสดีเจ้าเออสำเนียงเขาก็จะแบบว่าอ่อนช้อย
อันนี้อะไร
ภาคอีสาน
สวัสดีบอก
อ่าสบายดีบอเออภาคอีสานก็จะมีคำว่าบออะไรเงี้ยเดี๋ยวบอบอแปลว่าไม่สบายดีบอก็คือสบายดีไหม ต่อมาภาคใต้พูดว่าอะไร
ว่าดื้อ
เออว่าพรือว่าพรือเออแล้วภาคใต้เป็นภาษาที่ทำไมลูกเร็วๆใช่ไหมเขาจะพูดแบบว่าเร็วๆกระชับว่องไวเราฟังแทบไม่ทันเลยใช่ไหมต่อมาคำสรรพนามคำสรรพนามที่ใช้แทนฉันฉันเราอย่างเงี้ยข้าพเจ้าฉันเนี่ยภาคกลางใช้อย่างนี้ภาคเหนือใช้อะไรภาคเหนือแทนตัวเองว่าอะไรลูกเฮา
ไป เฮาเห็นไหม
เฮานี่ไงภาคเหนือภาคอีสานแทนตัวเองว่าอะไรลูก
ค่อย
อ่าค่อยค่อยอ่าคำกริยาที่แปลว่าพูดภาคเหนือก็จะเป็นอู้อู้แปลว่าพูดนะภาคเหนือคำว่าอู้แปลว่าพูดนะลูกภาคอีสานคืออะไรภาคอีสานอะไรลูก
ว่าว
ว่าวอ่าว่าว
ถือว่าว
ว่าวอ่าว่าวก็คือพูดพูดเนาะต่อมาภาคกลางก็คือพูดส่วนภาคกลางก็คือแบบภาคใต้
พู แหลง
อ่าแหลงอ่าแหลงแปลว่าพูดนะคะของภาคใต้
แหลง ได้
ผีเสื้อภาคเหนือเรียกว่าอะไรอ่ะแมงกำเบอร์โอ้โหเป็นไงยาวไหม
มันชื่ออังกฤษไปหน่อยนะ
<laughs> แมงกำเบอร์แมงกำเบอร์นะเออภาคเหนือคือแมงกำเบอร์แปลว่า
แมงกะเบือ
ต่อมา
แมงกะเปี๊ยะ
แมงกะเบี้ยแมงกะเบี้ยคือภาคอะไรภาคอีสานภาคอีสานเรียกผีเสื้อว่าแมงกะเบี้ยโอ้โหมาดูภาคใต้สิเรียกผีเสื้อว่าอะไร
แมง
แมงบี้เออภาคเหนือเรียกฝรั่งอะไรบะกล้วยแก้ว
บอก แล้วอะไรไม่รู้
บะกล้วยแก้วโอ้โห บะกล้วยแก้วเออ
มันแก้วตรงไหน
<laughs> มันไม่ใช่แก้วไงแก้ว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 บะกล้วยแก้ว
นา
บักสีดาแปลว่าฝรั่งนะคนอีสานบางทีเขาก็เรียกฝรั่งที่เป็นคนเลยบักสีดาเลยอย่างเงี้ยภาคใต้ล่ะ
ชมพู่
ชมพู่นั่นเองโอ้โหภาคใต้นี่แปลกกว่าเขาเลยนะชมพู่ไปใต้สั่งชมพู่ได้ฝรั่งนะ และให้เนยจดไว้ว่าเพลงที่หนึ่งเพลงที่สองเพลงที่สามเป็นเพลงภาคอะไรบ้าง
ไม่รู้ทำเพื่อได้แค่ยอบแล เขาแค่แค่ เขาไม่กล้าระเกิดจากใจอยากให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้น
อ่าคิดว่าเป็นเพลงภาคอะไรลูกประโยคแรกน่าจะแปลว่าตื่นเช้าเดินตามถนนเนี่ยยาวหนนเนี่ยหนน
ได้
เออ ใช่ไหมเพราะว่ามี
แต่ไรไปแอวต่างใดกัน เฮา ก็ไปต้วยกัน ตึงวันแสน
ภาคอะไรลูก ภาษาภาคภาคเหนือรู้ได้ไงคำว่าอะไรถึงบ่งบอกเป็นภาคเหนือที่ดูฟัง ใจไงใจมันไม่ใช่ใจใช่ไหมมันใจอย่างเงี้ยไอ้พวกภาคภาคเหนือมันจะมีพวกไม้ตรีไม้จัตวาเนี่ยเยอะนะพวกภาคเหนือเสียงมันจะออกไม้ตรีไม้จัตวาเยอะนะคะมันก็เลยเป็นภาคเหนือนะไว้ใจใจใจอย่างเงี้ย